สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเปิดถุงต้นไม้นะคะ ให้ชมกันนะคะ ก็เปิดถุงต้นไม้ในวันนี้จะเป็นต้นไม้ที่เราไม่ได้ไปช้อปปิ้งมาเองนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เวลาใครมาเที่ยวที่บ้านนะคะ ส่วนมากก็จะได้ของฝากเป็นต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดถุงให้ชมกันนะคะ ว่าคุณแม่นะคะ มีการเลือกซื้อต้นไม้อะไรมาฝากนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูสองต้นแรกก่อนนะคะ สองต้นนี้เราทำการแกะห่อออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนมากค่ะ วันนั้นเราก็เลยกลัวเขาอบนะคะ การเดินทางอะไรด้วยหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยทำให้ต้นไม้มีการฟุบบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยซื้อต้นไม้ที่แบบต้องเดินทางมาไกลหรือว่าส่งพัสดุมาจากที่ไกลๆเนี่ย มาถึงมือเราเนี่ยส่วนมากต้นไม้ก็จะมีอาการฟุบบ้างนะคะ เราก็ต้องไว้ที่ร่มๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาออกแดดจัด แล้วก็ให้เขาปรับตัวให้ได้กับสถานที่ใหม่ สักพักหนึ่งก็ทำการเปลี่ยนดินนะคะ ต้นแรกนะคะ อันนี้เป็นต้นที่เคยให้ดูในคลิปงานบ้านและสวนนะคะ เป็นต้นที่มีใบมันเงานะคะ แล้วก็ใบเขาสวยนะคะ ก็คือต้นปลาทองนำโชคนะคะ ต้นนี้จะมีดอกสีออกเป็นแดงๆส้มๆเนี่ยค่ะ ต้นนี้เราชอบตรงที่ลักษณะเนื้อหน้าใบเขานะคะ เขาจะออกเป็นเงาๆนะคะ ถ้ามองไกลๆก็จะเหมือนเป็นแบบมีแบบน้ำมันเคลือบอยู่นะคะ ผิวเขาจะมันเงานะคะ ต้นนี้ จริงๆบางคนก็อาจจะชอบที่ตัวดอกเขานะคะ แต่เราจะชอบที่ใบเขา ใบเขาจะมีความเงานะคะ เหมาะกับการที่จะไปอยู่กระถางสวยๆนะคะ ต้นนี้ ต้นต่อมาที่เริ่มฟุบไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรารอเขาฟื้นตัวนะคะ อันนี้ก็คือละอองดาวนะคะ เขาจะมีหลายสีนะคะ เขาจะมีสีออกไปทางเป็นแบบแดงๆ สีออกชมพูเข้ม ชมพูอ่อน สีเหมือนนมเย็นเนี่ยค่ะ ชมพูอ่อนก็จะเป็นสีพาสเทลแบบนี้เลย อันนี้เขาเหี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่า เขามาถึงในวันที่บ้านเราโดนพายุพอดีนะคะ แล้วก็ที่ชั้นหน้าบ้านพังลงมานะคะ เราก็เลยยังไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลเปลี่ยนกระถางให้กับต้นใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวคิดว่าวันนี้จะได้ลงมือเปลี่ยนดินแล้วก็ดูแลต้นไม้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เราว่าสีสันกับลวดลายเขาคล้ายๆตัวพรมออสเตรเลียนะคะ ที่จะมีเป็นแบบ ริ้วๆสีออกขาว ริ้วๆสีออกชมพูอ่อนนะคะ คล้ายๆกันนะคะ เรื่องของสีกับลวดลาย แต่ตัวเนี้ยใบเขาจะบางกว่านะคะ สำหรับตัวละอองดาวนะคะ ต่อมาก็คือสองต้นนี้นะคะ อันนี้ส่วนมากที่ได้มาก็จะเป็นกระถางไซส์แบบเล็กๆนะคะ เหมือนคุณแม่จะทราบว่าเราชอบต้นไม้แบบกระถางไม่ใหญ่มากเกินไปนะคะ เราจะชอบต้นไม้ไซส์แบบนี้จะมีเยอะมากเลยนะคะในสวน ก็อันนี้จะเป็นพวกกลุ่มฟิโลนะคะ เอ่อ เป็นต้นไม้ที่เรารู้สึกว่าเขาเลี้ยงง่ายนะคะ เวลาเลี้ยงเราสบายใจนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาเยอะนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นพิงค์นะคะ พิงค์ปรินเซส แต่ว่ายังไม่มี อ่า ตัว ใบด่างสีชมพูออกมานะคะ อันนี้ก็แอบถามราคามานะคะ ซื้อมาในราคา สองร้อย บาทนะคะ เป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะของพวกฟิโลนะคะ ก็จะมีเป็นแบบทอดเลื้อยนะคะ แล้วก็ลำต้นที่จะมีรากอากาศออกมาพวกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ตัดไปชำได้ง่ายนะคะ สำหรับพวกกลุ่มฟิโลหรือพวกพลูต่างๆเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่คุณแม่ซื้อมาฝาก สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นฟิโลเหมือนกันค่ะ สำหรับตัวนี้ความสวยของเขานะคะ เรารู้สึกว่าอยู่ที่ลายนะคะ เพราะว่ารูปทรงอะไรแบบนี้ฟิโลจะมีหลายรูปทรงหน้าใบนะคะ แต่ตัวนี้ความน่ารักจะอยู่ที่ลายนะคะ ลายเขาจะด่างแล้วก็ด่างค่อนข้างแบบ ด่างน่ารักอะค่ะ แบบว่ามีเป็น สีแบบเห็นชัดนะคะ วิธีการดูแลฟิโลนะคะ ทุกกระถางในสวนเราจะเลี้ยงดูเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือเราจะเน้นเลี้ยงชื้นๆหน่อยนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยปล่อยให้ดินแบบแห้งเป็นระยะเวลานานนะคะ พอรู้สึกว่าเอ้ยเขาเริ่มแห้งเนี่ย เราก็หยอดน้ำนะคะ รดน้ำเพื่อให้มีความชุ่มชื้นนะคะ เอ่อ แมลงอะไรแบบนี้ต้องคอยสังเกตนะคะ เนี่ยตามลำต้นใต้ใบหรือว่าเอ่อตามหลังใบเนี่ยค่ะ คอยดูว่ามีเส้นใย มีจุดแดงๆที่เป็นพวกไรแดง หรือว่าเป็นจุดขาวๆเป็นพวกเพลี้ยอะไรแบบนี้นะคะ ต้องคอยสังเกตบ่อยๆนะคะ เพราะว่าพวกแมลงทำให้ต้นไม้เราทรุดโทรมเร็วมาก แล้วก็อาจจะทำให้ตายได้เลยนะคะ ปุ๋ย เอ่อ ให้เป็นปุ๋ยออสโมโคสก็ได้ค่ะ สามเดือนครั้งนะคะ ก็วิธีดูแลเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับกลุ่มพวกฟิโลนะคะ อันนี้จะเป็นต้นที่หาซื้อไม่ได้ยากมากนะคะ แต่ก็เป็นต้นที่เราชอบนะคะ เราเป็นคนชอบบีโกเนียนะคะ อีกต้นที่ชอบมากๆพอๆกับบีโกเนียเลยนะคะ ก็คือพรมญี่ปุ่นนะคะ ก็เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ตอนสมัยอยู่คอนโดเนี่ย เราจะปลูกบีโกเนียกับพรมญี่ปุ่นแทบไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่เหมาะกับการปลูกเลี้ยงในห้องในคอนโดนะคะ ถ้าเลี้ยงในอากาศปิดจะค่อนข้างเลี้ยงยากนะคะ อันนี้พอเราย้ายกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณสองเดือนเนี่ย ก็จะมีการทยอยซื้อบีโกเนียกับพรมญี่ปุ่นเยอะมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นต้นที่ชอบแล้วก็ตอนเด็กๆชอบปลูกนะคะ ชอบมากทั้งสองต้นเลยนะคะ คุณแม่ก็เห็นว่าเราชอบบีโกเนียนะคะ ก็เลยซื้อมาฝากนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่หาซื้อไม่ยากนะคะ เขาไม่ได้มีลวดลายอะไรนะคะ จะเป็นตัวใบสีแดงแบบนี้นะคะ เวลาเขาเอาไปปลูกเลี้ยงในสวนเนี่ยค่ะ เวลาเราวางอยู่ในมุมที่มันแบบเป็นสีเขียวล้วนนะคะ เราหาต้นไม้ที่มีกิ่งก้านสีแดงแบบนี้ มีหลังใบหน้าใบสีออกแดงแบบนี้นะคะ เอาไปวางคั่นนะคะ จะทำให้สวนดูมีความสดใสมากขึ้นนะคะ อันนี้ต้นนี้จะมีความใหญ่โตนิดนึงนะคะ บีโกเนียนะคะ บีโกเนียลายจุดนะคะ เขาจะมีเหมือนแบบลักษณะเหมือนเป็นสีน้ำ เหมือนเป็นการวาดแต้มสีสันลงไปที่หน้าใบนะคะ ก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นงานศิลปะของธรรมชาตินะคะ สำหรับต้นบีโกเนียเนี่ยนะคะ เราปรับสวนของเรานะคะ มีการทำให้มีมุมหลากหลายมากขึ้น มีมุมมีความชื้น มุมมีความร่มเย็น มีแสงรำไร เราจะเลี้ยงต้นไม้ได้หลากหลายตระกูลมากขึ้นนะคะ อันนี้เราก็เลยมีการทยอยซื้อบีโกเนียเพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นลายจุดนะคะ รูปทรงใบก็จะเป็นแบบนี้ ต้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นต้นนี้ละกันนะคะ คุณแม่ซื้อต้นไม้มาฝากหลายต้นมากเลยนะคะ แอบดีใจ แกะมาแล้วนะคะ ต้นนี้ก็คือซิงโกเนียมนั่นเองนะคะ ไม่ได้ซื้อสักทีนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าที่บ้านคุณแม่มีปลูกเลี้ยงอยู่เยอะนะคะ เราก็เลยเอ่อรอให้คุณแม่ชำมาให้นะคะ วันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ คล้ายๆพวกฟิโลนะคะ จะมีแบบการแบบทอดเลื้อย แล้วก็มีลักษณะหน้าใบที่คล้ายๆกัน แล้วก็มีความด่างนะคะ วิธีการเลี้ยงดูเราก็จะเลี้ยงคล้ายๆฟิโลนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกกันว่าเป็นพลูลงยานะคะ พวกพลูลงยานะคะ เราว่าตระกูลนี้เขาก็จะมีความเลื้อยแล้วสวยเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้มาเป็นแบบมีตอไม้อยู่ด้านในมาด้วยนะคะ อันนี้สวยมากเลยเพราะว่ามีแบบ curve ของเอ่อตัวไม้นะคะ ก็ดูมีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้นะคะ ตัวพวกพลูลงยาเนี่ย เวลาเขาทอดเลื้อยไปตามเอ่อกิ่งไม้หรือว่าเสาหลักที่เราทำไว้ให้นะคะ ก็จะดูสวยนะคะ ก็มีความเป็นธรรมชาติเหมือนอยู่ในป่าเลยนะคะสำหรับเอ่อต้นแบบนี้นะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นต้นโปรดของเรานะคะ ชอบพอๆกับพวกบีโกเนียเลยนะคะ แล้วก็เราจะมีแก๊งที่เป็นแก๊งบีโกเนีย แล้วก็แก๊งพรมญี่ปุ่นนะคะ เป็นแบบแบ่งโซนไว้ให้เขานะคะ จะเลี้ยงเป็นแก๊งนะคะ ก็คือพรมญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ชอบมากนะคะ เขาจะออกเป็นกำมะหยี่นะคะ แล้วก็เวลาออกดอกเยอะๆเรียงๆกันหลายๆต้นเนี่ยค่ะ จะแบบดูน่ารักมากเลยนะคะสำหรับต้นนี้ เวลาเขาไม่ออกดอกก็สวยนะคะ เพราะว่าใบเขาสวยตรงที่เขาเหมือนกำมะหยี่นะคะ แล้วก็จะมีสีสันลวดลายแตกต่างกันไปนะคะ เราเลี้ยงปลูกหลายๆต้นเรียงกันนะคะ แล้วถ้าเขาออกดอกพร้อมกันเนี่ย สวนจะน่ารักขึ้นมากเลยนะคะ เพราะว่าดอกเขาน่ารัก แล้วก็ใบเขาก็น่ารักด้วยนะคะสำหรับพวกพรมกำมะหยี่หรือว่าพรมญี่ปุ่นนะคะ สีแบบชมพูนะคะ แล้วก็สีออกเป็นเขียวๆนะคะ แบบนี้ อันนี้จะเหมือน มีความเป็นกำมะหยี่มากนะคะ ยิ่งตัวที่เป็นสีเข้มๆเนี่ย เราจะเห็นเนื้อกำมะหยี่ชัดเลยนะคะ มีทั้งหมดสามต้นนี้นะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ในแก๊งอีพิเซียของเรานะคะ หรือว่าพวกกลุ่มพรมญี่ปุ่น พรมกำมะหยี่ของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบต้นไม้กลุ่มไหนนะคะ แล้วเป็นต้นที่เรามีอยู่นะคะ ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ไว้เราจะเอ่อพาชมแล้วก็มาแนะนำวิธีการเลี้ยงดูในแบบแนวทางของสวนของเรานะคะ ต้นต่อมานะคะ เป็นต้นสุดท้ายแล้วของวันนี้นะคะ เป็นต้นที่คุณป้าซื้อมาฝากนะคะ อันนี้คือเดฟกระเป๋านะคะ เห็นแล้วนึกถึงตอนสมัยเด็กๆอะค่ะ ตอนเด็กๆจะเอ่อชอบเลี้ยงต้นไม้ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็พวกพลูด่างพวกอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วก็จะนึกถึงสมัยตอนเราเป็นเด็กแล้วเราปลูกต้นไม้เนี่ยนะคะ พวกลักษณะต้นแบบนี้ก็จะถูกใจนะคะ ต้นพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของไม้แขวนนะคะ เวลาเอาไปแขวนตกแต่งในสวนหรือว่าเรามีรางที่เป็นแบบไม้แขวนเรียงๆกันเนี่ยนะคะ แขวนกันเยอะๆก็จะดูน่ารักนะคะ เป็นแบบป่องๆกลมๆ เอ่อ เหมือนกับเป็นกระเป๋านะคะ แบบนี้ อันนี้คุณป้าซื้อมาฝากนะคะ ก็ทุกต้นเราก็จะดูแลอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่เวลามีใครซื้อมาฝากนะคะ เวลาใครมาหาที่บ้านแล้วได้ของฝากเป็นต้นไม้ เราก็จะรู้สึกแบบว่าดีใจนะคะ เหมือนกับว่าเวลาเขานึกถึงเรา เขาจะนึกถึงต้นไม้ด้วยนะคะ ก็จะดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ทุกต้นเลย สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากพูดคุยกับเราก็คอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him.